ครับสวัสดีครับผมวันชัยครับเขยไทยคอนสารวันนี้พาลุยนะครับเรามาลุยกันที่วัดเจดีย์นะครับพอดีที่วัดวันนี้มีงานนะครับงานเกี่ยวกับ วิถีไทยคอนสารนะครับแล้วก็เขาเรียกว่ามีกิจกรรมต่างๆของทางคอนสารนะครับไม่ว่าจะเป็น งานตามโรงเรียนนะฮะกิจกรรมของโรงเรียนนะครับกิจกรรมการอาชีพต่างๆนะครับของ ไทยคอนสารนะครับวันนี้ก็มีท่านผู้ว่านะครับมาเยี่ยมชมด้วยมาเปิดพิธีให้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีการแสดงต่างๆของเด็กนักเรียนนะครับมีทั้งดนตรีไทยนะมีแสดงบนเวทีด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันครับติดตามผมนะครับผม วันนี้พอดีมาเจอท่านผู้กองณัฐกิจนะครับ ผู้กองครับวันนี้ผู้กองมาดูแลงานที่นี่ดูแลความสงบที่นี่นะครับ ชื่องานวันนี้งานอะไรนะ ของคนคอนสาร อ๋อครับผมก็เป็น วัฒนธรรมของคนคอนสารนะครับวันนี้ก็คือแสดงงานต่างๆของที่ไทยคอนสารที่เขาทำกันอยู่นะครับก็พอดีท่านผู้กองก็เลยมาดูแลเรื่องของความสงบเรียบร้อยนะครับให้กับที่นี่ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณผู้กองมากครับผมขอบคุณมากครับ โอ้วันนี้มาเจอลุงสารที่นี่พอดีนะครับผม
ได้ได้ได้
ลุงสารมางานที่นี่นี่เขาเรียกว่างานอะไรครับลุงสาร
วัฒนธรรม
ครับ
นะครับ ก็ถือว่าเป็นงานที่เป็นเกียรติของคนคอนสาร
ครับวันนี้มีท่านผู้ว่ามาด้วย
ใช่ใช่ใช่
ครับผม ครับผม ก็เรียนเชิญนะครับใครที่อยากมาเนาะ
ครับครับ
ครับอยากมาดูครับกิจกรรมของคอนสารนะครับวันนี้ก็
ดีดีดีมากดีมาก ใช่เพราะว่า คอนสารเรามีจุดวัฒนธรรมที่แข็ง
ครับ
นะครับ แล้วก็มี ชุมชนที่น่ารัก
ครับผมครับ
อยากเชิญชวนพ่อแม่พี่น้อง
ครับ
ครับที่ยังไม่ได้มาก็ขอเชิญนะครับ
ครับผมผู้ว่ามา ตอนนี้ท่านผู้ว่ามาแล้วนะครับ สวัสดีครับ ครับตอนนี้ท่านผู้ว่าก็เดินทางมาถึงแล้วนะฮะ วันนี้กิจกรรมที่นี่นะครับก็มีหลายๆกลุ่มมานะแล้วก็มีท่านผู้ว่ามาเปิดงานที่นี่ด้วยนะครับ ขนมนะน้องๆมาเรื่องของขนมนะฮะ มีขนมไทยด้วยนะครับนี่ครับ นี่ขนมวิถีนะครับจากไหนน้องๆโรงเรียนไหนเอ่ย ที่ไหนนะ โรงเรียนบ้านคอนสารคอนสารวิทยานี่นะ
คอนสารโรงเรียนบ้านคอนสาร
เหรอโรงเรียนบ้านคอนสารเลย อ๋อนี่เป็นโรงเรียนบ้านคอนสารนะครับเนี่ยทำขนมทำเองเหรอ นักเรียนมาทำ ทำกันแบบนี้ด้วยนะครับ นี่ขนมอะไร อะไรครับ มีขนมกำลังทำด้วย แล้วก็นี่นะครับเกี่ยวกับเสื้อเกี่ยวกับเสื้อของนักเรียนด้วย อันนี้ก็เป็นนั่งทำขนมกันสดๆเลยนะ เดี๋ยวเราตามไปดูกิจกรรมต่างๆกันต่อเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมกิจกรรมต่างๆต่อกันเลยนะครับ แล้วครับเกี่ยวกับเห็ดด้วยนะครับวันนี้ก็เห็ดมาโชว์ด้วย อันนี้จากที่นู่นเลยจากสวนเลย
ครับ
ครับ ครับนี่อันนี้เป็น
ของ นักศึกษาอสมชคอนสาร โรงเรียนรุ่นใหญ่แล้ว ป วิทยาลัยเกษตรเทคโนโลยีชัยภูมิ ที่เขาออกมาสอนให้กับชาวบ้าน เพื่อทำการเกษตรต่างๆแล้วก็ ชุดแดงคือนักศึกษา
ชุดแดงนี่นักศึกษาหมดเลย
ครับรวมทั้ง
เป็นนักศึกษาของวิทยาลัยเกษตรชัยภูมิ ท่านผู้ว่าครับก็มาเยี่ยมชมนะ เล่นสบ้านี่เขากำลังตั้งลูกสบ้านะครับไว้เล่นสบ้ากัน นะ เห็นไหมฮะ จากขวดกลายมาเป็นเส้นเลยนะครับ
เส้นนะครับ เส้นตัวนี้นะครับ นอกจากจะทำไม้กวาดแล้วสามารถที่จะมัดของนะครับแถว
เอาไปเป็นวัสดุรัดของได้
ชุมชนของเราเขาเรียกไผ่หญ้านะครับไปมัดไผ่หญ้ามัดของนะครับทำได้นะครับ
ครับ ครับผม
โดยผ่านกระบวนการดึงเส้นแล้วเราจะมาพันใส่ไม้นะครับ
อ๋อ ครับ
พันใส่ไม้เพื่อ จะผ่านอีกขั้นตอนหนึ่ง โดยผ่านกระบวนการความร้อน โดยไปแช่น้ำร้อนอยู่
อ๋อ
5 นาทีนะครับหลังจากนั้นก็ไปจุ่มน้ำเย็นนะครับ
ครับ
เมื่อจุ่มน้ำเย็นแล้วสภาพ
อ๋อ
เส้นพลาสติกจะแข็งเป็นลักษณะแบบนี้ครับเราก็สามารถมาตัดนะครับ
อ๋อครับ อ๋อครับผม
ตัดแล้วก็ใช้แทนวัสดุจากก้านมะพร้าวได้นะครับเพราะว่าข้อดีก็คือ
แทนวัสดุไม้กวาดได้ ครับผม อ๋อ
1 ไม่หัก 2 สามารถทำความสะอาดได้นะครับ
ครับ ครับ
เพราะว่าถ้าสกปรกก็สามารถรับประกันอยู่ 425 ปีครับ
วันนี้วันชัยเขยไทคอนสารพาลุย ขอนำเสนอสิ่งดีๆเหล่านี้ เพื่อให้ท่านผู้ชม ได้ติดตาม และฝากกดไลค์กดแชร์ ส่งต่อสิ่งดีๆเหล่านี้ ให้กับสาธารณชนด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม